สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจ้านะคะ วันนี้จะมาบอกเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีเลข 2 เลข 1 นะคะ แล้วก็เลข 7 นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ จะมีเลข 4 เลข 6 แล้วก็เลข 5 นะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ จะมีเลข 9 เลข 10 แล้วก็เลข 4 นะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ จะมีเลข 8 เลข 0 นะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะมีเลข 2 เลข 7 แล้วก็เลข 5 ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ มีเลข 4 เลข 6 แล้วก็เลข 6 นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะมีเลข 20 นะคะ แล้วก็เลข 18 แล้วก็เลข 4 นะคะ ก็จบแล้วนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ